I'm finally standing up for myself.
ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Mobile Legends Bang Bang ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel เช่นเดิมวันนี้เราก็จะมารีวิว map ฮาโลวีนกันนั่นเอง31ตุลาเราไปเล่น map ฮาโลวีนกันเลยจ้า ตัวแรกสลับแม่โอเดตแสนสวยนั่นเองก็แบบนี้มีความมืดตื้อตื้อตื้อมืดตื้อตื้อมากเลยนะ ก็คือแบบมีความสวยสวย fierce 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 สวยสวยด้วยเนาะ ว่าจะแปลให้ไม่ได้แปลให้สักที เล่นไปแปลไปให้แล้วประกันแล้วเนาะ โอ้โหโอ้โหมาแล้ว อัน เหมือน ulti นางจะพูดว่า below
Maybe I'll find him right around.
below loss below law ก็คือเหมือนแบบน่าจะเป็นการบัญญัติคำศัพท์ใหม่ของนางอาจจะแปลว่า
Remember the music of the waves I heard
เนี่ ย
and the red sun I saw upon the sea.
เหมือนประมาณว่าเหมือนแบบประหนึ่งว่าพลังคลื่นใต้ทะเลลึกเหมือน below ก็ใต้เนาะรอ triple ไหม
This is just as lively as under the water.
รอไปว่าสดใหม่ไง below ก็คือลึก below ก็คือต่ำใต้ลึกนั่นเองอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นการบัญญัติคำศัพท์ใหม่ ของนางนะจ๊ะเพราะหาความหมายไม่เจอ เอา ชอบนดมานองมาแรงนางมาก ก็แบบนี้ก็มีความสวยนะมืดเต๋อนะปะ มันก็ทำให้ภาพดูชัดเจนดูมีมิติ
Where does the old lead? Slain Lord.
นี่อย่าไปเก่งกับแม่น้ำนางริงกัง สวยไหมล่ะ เนี่ย
I like swimming. I hope he does too.
I like swimming and I hope he too ก็คือฉันชอบว่ายน้ำน่ะและฉันก็หวังว่าเขาจะชอบเหมือนฉันเหมือนกัน Ocean's Payback ทะเลทวงสมุทรทวงแค้น มหาสมุทรทวงแค้นนั่นเอง Ocean's Payback สตันค่ะ
Maybe I'll find him right around the corner.
Below lost Miss Lost Law พลังคลื่นใต้สมุทรมันจะแปลว่าไงให้มันเพราะอาจจะเป็น below law นะ พลัง ใต้ ไปทางใต้ไหม <laughs> พลังน้ำวนครับคลื่นน้ำวน
Music and pure
เลิศ below law อย่ามายุ่งกับแม่มันเก่งกับแม่เหรอ
I remember the music.
ตุยเย่แล้วโดนฟาดไปเลยตุยเย่ นางจะชอบมา คือ
Not here, but it hurts.
อ๋ อผู้ชายลุมกี้อ่ะโอ้ she's payback อ๋อเว้ยเว้ยอุ้ยตายตัวเว้ยตุยได้หนึ่งตัวแล้วก็ตุยเย่ไป
You have
โอ้ยตุยบ่อยมากตุยบ่อยมากตายนี้ เงี้ยเงี้ยเงี้ยมารถตำแล้วค่ะ เงี้ยเงี้ยเอาเลี้ยวรถเลี้ยวรถอ๋อรถ จอดผิดสถานี
It does hurt when you walk too much.
Yes, of course. When you walk too much, you lost law. เดินบ่อยๆนี่จะเจ็บเท้าไหมนะ
You have slain an enemy.
นะ อันนี้น่าจะโดนบัฟมาแล้ว
It does hurt when you walk too much.
It does hurt when you walk too much ก็คือ จะเจ็บเท้าไหมนะ เวลาเดิน ตอนคุณเดิน
What's that word again?
บ่อยๆ
Ah, yes, birds.
What does words against? Oh yes, birds. อะไรนะเมื่อกี้น่ะพูดว่าอะไรนะ อ๋อ นก อ้าวโดนเฟิร์สปัดแล้วถอยหลอก
I decide my own fate.
I decide my own fate.
An ally has been slain.
ฉันออกแบบความพ่ายแพ้ของตัวเองได้นะ ฉันตัดสินความพ่ายแพ้ของฉันได้เองนะ
Where does the melody lead? Melody lead me?
อะไรบ้าเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวต้องไม่ได้แปลเดี๋ยวจะแปลให้ แปลในนี้แล้วกันขี้เกียจพิมพ์
Maybe I'll find him right around the corner.
โลสลอเลิศเอาหนังนี้กระโดดลิงลิงลิงกล้องเดี๋ยวเถอะ ต้องเจอโดดมานองมาแนงไข่พวกนี้ ปิ้งปิ้งติ้งติ้งที่จริงไม่ตายแพ้มา ตาโหยยังไม่ตาย รถมาแล้วรถมาตำแล้วนี่ไปตำนางเซรีน่านี่ งั้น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 ตำตึ้งนี่ไง มิโลสลอนี่เลิศ พลังน้ำวนของแม่นะ
Forth on the sea.
นางกวินนิเวีย นางสมศรี กระโดดซิโร่โอ้ชิสเพแบ็ก ได้สองไหมได้สามไหม triple kill ไหม triple ไหม triple ไหมต้อง triple แล้วล่ะนาทีเนี้ยเอา triple ไหม triple kill
Music can cure everything.
triple นะ ลงน้องโน้ตดองน้องน้องแนง เอา unstoppable มันช้าไปถ้าแบบเสียกันเมื่อกี้
I decide my own fate.
triple kill อ่ะเดี๋ยวปลาดุกตอดหลีเวนกรรม เอา double kill อุ้ยตายไหมตายไหมเกือบตัวเย่ตัวเย่ทางนี้นี่ต้องรีบโดด ulti นะไม่งั้นอ่ะเกราะจะได้ขึ้น
I like swimming.
จะได้ไม่ตายกระโดดเต้นลำดีนะเนี่ยเลิศ
I hope he does.
ไม่ตายเฉยเมื่อกี้เพราะว่าแบบกระโดดเต้นรำแล้วก็คลื่นพอดีค่ะรอด
I decide my own fate.
มา ปังมากแม่ ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ
Payback time.
Mobile Legends Bang Bang ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel นี่เลย วันนี้กูจะมาเล่นคุณแม่ฟาซ่าใน skin ตึ้งตึ้งตึ้งแม่มดสาวโดเรมีนั่นเองจ้านะ กับ map ฮาโลวีนวันนี้จะมารีวิว map ฮาโลวีนนั่นเองจ้าดูซิสวยไหมมีฟักทองเต็มเลย แล้วก็บรรยากาศเป็นแบบมืดๆนะ ก็คือตอนกลางคืนไงฮาโลวีนตอนกลางวันมันก็ไม่น่ากลัวมันก็ไม่สยองขวัญใช่ปะมันก็เป็นต้องเวลากลางคืนวิ่งเดินตามผู้ชายมานี่เห็นปะตรงนั้นเลือดมันนิดเดียวบินเข้าไปวิวิลอยลอยไม่ไม่ไม่ <laughs> กลายเป็นนกแต่แต่แล้วจ้ะหนึ่งกลายเป็นนกแต่แต่แล้วหนึ่งบินไปบงจะไปคิวผู้ชายตายหาเองค่ะ เอามานี่กรอกเนี่ยเอาวิ่ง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 เดี๋ยวรอวิชาขย่มมาแล้วนี่ ขย่มนภา My world in the sky นี่ มานี่ทางมาเอาไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับอีก๊อต มนุษย์หินมนุษย์หินแต่เป็นรูปตัวเฮียนะอันนี้นี่แน่ <laughs> ฆ่ามังกรคอมมานโดเอามังกรคอมมานโดแล้วกันอย่าเป็นตัวเฮียเลยเนาะมา อันนี้ นี่มาตายสองแล้วหนังพวกนี้อ่ะขย่มเอ้ยอ่ะป๊าดทีเดียวตายเวทแรงมากเพราะมีคาถาฟ้าไง โอ้โห จุเย็ดจุเย็ดแม่วิ่งแม่เอาแม่ไป <laughs> แม่มาขย่มอะไรกลางถนนตายเหมียนหมาเลย3 คน เอา บินไปค่ะนกแต่แต่บินไปแล้วค่ะโอ้ไม่ใช่นกแต่แต่เป็นเฮดเวียกนกนี่ไงขย่มเอ้ยได้ไหมได้หนึ่งเอ้ยเกือบได้แทง2ตัวแต่ตาย1ตัวมา มา ใครอีกใครอีกขย่มขย่มหลอดค่ะขย่มหลอด ได้ไหมเอามาเอ้ยมันลอยหลอดเอาอย่าบะเบิลกีแม่เด็กผีอย่าบะเบิลกีแม่แม่บินหนีก่อนเดี๋ยวจะกลายเป็นนกย่างหนีก่อนหนีก่อนอ่ะรอดรอดเอาไม่กลับไม่กลับห้าวดองห้าวดองเอามาสามแล้วเอาเวนนี้นี่ เดี๋ยวจะกลายเป็นนกย่างเอาไม่ยอมตายขย่มเลยขย่มเด็กค่ะขย่มเด็กนี่เอาอุ้ยตายได้เอาขย่มเอาได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวค่ะ มังกรคอมโมโดมันอยู่ในป่าเนาะนี่นางมีนามาเยีย นางมียาหน้าเทาตายไปหน้าเทาจริงๆนะเพราะมันเป็นเอวหน้าเทา <laughs> นี่เอา ต้องจบแล้วล่ะ end of life แล้ว end of life แล้ว เอานี่ไง end of life แล้วหลอดมาแล้ว end of life แล้วขย่มนะนี่นางเลสลี่บังอาจฆ่าฉันนี่แน่เหมียนหมาเลยจบเลย end สวยๆมาตานี้เป็น end ซิดนะ อ่ะ สวยไหมล่ะแมปนี้ก็สวยอยู่ นะเลิศอามงลงที่ฉันว่า Miss You was go to ฟาซาสวยสวย ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Mobile Legends Bang Bang ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel เดิมวันนี้อยู่กับคุณอะตอมในเกม Mobile Legends Bang Bang นั่นเอง วันนี้ก็จะมารีวิวฮีโร่ใหม่ aamon นั่นเองจะก็เป็นพี่ของกุซิออนนะก็คือแบบเป็นฮีโร่ใหม่แบบ skill นางก็เป็นมีความเป็นเวอร์วังเป็นนักฆ่า mage นะจ๊ะดูเด้อนี่หายตัวได้เนี่ยสับ โอ้โหแบบ skill ของนางคือเมื่ออะไรอะปล่อย skill ไปแล้วปล่อยครั้งต่อไปมันก็จะหายตัวใช่ปะแล้วก็นี่ไง Q2 นะจ๊ะสวยๆ skill 3ไม่ทันโดนนางอาลูกาลาดไปจ้า ก็คือแบบ อีกระจกกรงเล็บกระจกน้ำแข็งนางนี่ก็คือจะค่อยเกี่ยวแล้วก็พุ่งไปเสียบจิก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 อย่างเงี้ยเนี่ยนี่พุ่งไปเสียบนี่ไงเอาเวนเวนเวนนี่ลูกสามไปแล้วไม่ไม่ไม่ตายตัวเย่ตัวเย่ไปแล้วจ้าเวรกรรม มา ไม่เป็นไรนี่พวกนี้ มา บิงเข้าไป นี่ skill บิงกระจกชูฟเห็นปะกระจกรวมพลังกระจกเจอเข็มพิษปริกวิญญาณจ้าเป็นเข็มพิษกระจกน้ำแข็ง มันเป็นกระจกน่าจะเป็นน้ำแข็งเนาะไม่รู้อะมันเหมือนกงอะไรไม่รู้อะ ของนางสะเก็ดแก้วน้ำแข็ง อะ แก้วอะไรเป็นน้ำแข็งวะเอาสะเก็ดน้ำแข็งแก้วน้ำแข็งแล้ว ก็นี่ไงไอ้สกูเสียบโอ้โหแบบตวัดมันก็จะเหมือนแบบตวัดงวงตวัดงาแล้วก็พุ่งนี่ไงพุ่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็หายตัวตอนหายตัวนางจะฮิวตัวเองได้ด้วยเลิศตรงนี้เลยแม่เอาโดนกินฉันโดนงูรัดเอาเวนเอาเลิศเลิศอันนางลิงไปลิงเนี่ยคือแบบ skill ของนางจะดีตรงที่แบบสามารถแบบ นางหลิงมันอยู่บนกำแพงใช่ปะกระจกสามารถพุ่งไปบาด ไข่นางหลิงได้นี่ดูเด้อ ชึบนี่ไงตวัดกระจกฟาดนางหลิงตายไปเลยจ้านางจะกระโดดกำแพงเลยจ้ามา นี่นะนางลิงใช่ไหม นี่รวมกระจกนี่ทีมก็คือ damage ก็จะขึ้นอยู่กับพลังเวทของนางยิ่งเยอะ damage ก็จะยิ่งแรงบ้าใช่นั่นแหละมันก็อยู่แล้วป่ะเธอมา นั่นโอ้ยนางอลูกาศมันมีเกราะเราไม่มีตัวเย่ได้เลยตัวเย่โอ้ตายจริงๆด้วยเบบี้คาย unstoppable โอ้ดีนะเกาะเกิดเลิศตายดีมี protect ดีนะไม่ตุยเย่เมื่อกี้เกือบ เอาเข้าไปกระจกเสียบชึดปาดไข่ลิงได้หนึ่งมานี่โอ้โอ้ตาโอ้โอ้อย่าฟัดลีฉันโอ้โอ้นี่ไงหายตัวหนีเลยเลิศมากโกงมากแม่ หายตัวหายไปเลยจ้านี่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 เอาตี ตีตีเอาทีมเราไม่มีแทงอีกแล้วสูเอาเลิศองลงตะละแม่องลงแล้วมันนี่ไง เลิศไหมล่ะ ลิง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 เห็นปะตีปุ๊บหายตัวปั๊บเลยถ้า stack ครบ ปล่อย skill จน ชุบโอ้โหนี่น้ำแข็งนี่โหดมากอันนี้ไงคะ triple ไหมจะ triple ไหมหายตินี่หายตัวปล่อย skill ไม่หายปะ stack ไม่ครบก็จะไม่หายตัว <laughs> ปล่อยสะเก็ดน้ำแข็งโดนจ้าตุยเย่เอาได้ quad kill ไหมไม่ได้ไม่ได้ mega kill นี่ไงลิงใช่ไหมนี่เสียบกระจกตายมาเลยจ้าเหนือเทพแล้วโอ้โหโอ้โหอ๋อ อีตัวนี้นี่มันห้าวดองโอ้ยเกือบแล้วโดนนาง ลาดไปค่ะเอานางลิงนางลิง นางลิงนางลิงตวัดกระจกค่ะกระจกต้องบาดไข่แล้วล่ะงานนี้ชึบเห็นปะเห็นจังหวะกระจกบาดไข่มันแรงมากก็คือกระจก stack ครบถ้าเรายังไม่หายตัวคือกระจกมันจะพุ่งไปใส่ศัตรูนั่นเองปังมากแม่ลองไปเล่นดูเด้อเลิศอยู่ปังอยู่สมควรซื้อเว้ยบ่ได้โมงซา ตกมงโดนนางอลูกาลาดมงไปจ้ะ
1,
มาตัวสุดท้ายจะมาได้น้องกันเองใน skin แบบ เด็กเรอสีม่วงเนาะ skin epic ของนางค่ะมา First Blood เลิศ เวลาเล่นฉางจะมันหน้ามันโหนกมากมันนางยิงไกลไงอ๋อได้ไหม second ไหม second blood ไหมไม่ตายไม่ตาย ไปอ้อมไปอ้อมไปดักหน้าดักหน้านี่ไงเนี่ยเอาโชว์กำดักไม่ยอมกลับบ้าน double kill ไม่ทันไม่ทันเพราะว่ามันช้าไง double kill นี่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  เลิศไหมอ่ะยิงตัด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 โอ้โหเลิศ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 ปิ้ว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  ปิ้วอุ้ยอีกที ปิ้ว เลิศมากเอาอีกเอาอีกตัวอีกตัวหนึ่งมั่นหน้ามา ปีศาจอีกาดำกลับบ้านก่อนนะจ๊ะเลิศมากแม่ ปังปังปัง mega kill ยังไงล่ะยังไงล่ะอย่ามาห้าวดอง
Initiate the enemy has slain the turret. Retreat.
เลนกลางเอาโอ้ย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 เกือบตุยเกือบตุยเกือบตุยถ้าจะตายก็กด ulti ก็ได้นะเธอ เพราะว่าเกราะมันจะเพิ่มเอ้ย skill 2สี่เนาะมันจะเพิ่มเกราะนะ อ๋อโดนดูดโดนดูดโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายไหม ได้ไหมได้ไหมได้เฉย ได้อะไรหรอ ได้สักตัวเถิดนะเนี่ย โอ้ยไม่ได้แหม มา มา ใส่เกลียวใส่เกลียวใส่เกลียว ยิง ยิง จิ้ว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 ติ้ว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 เอาเอา โอ้ยใครหลบดันศัตรูหลบวิถีกระสุนฉัน ไร้หัวใจไปแล้วค่ะนาง นี่ คิว6นะจ๊ะครึ่งหนึ่งละ ยิงเอาปิ้ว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 ได้ไหมตะละแม่องค์ลงอีกแล้ว2ได้ไหมคิว2ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมอ๋อโดนดูดหลี นี่มานี่โอ้โห ยิงปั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 ง ต้องตายแล้วล่ะจะหนีไปไหนอุ้ยไม่โดนเอาจะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่ม มา ก็ map ฮาโลวีนนะสวยดีนะเธอใช้มันเป็นมืดๆไงมันไม่แบบแบบสว่าง ตายไหมตุยไหมตุยไหมชึบชึบ legendary เลิศมาก นางฉันยังไม่ตายเลยนะจ๊ะ มา ยิงมันหน้าค่ะมาคนเดียวก็ได้ยิง ปัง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 ใครจะตายใครจะตายก่อนกัน อ้าวตายพร้อมกันแต่ฉันชนะ <laughs> มันหน้ามากนางเด็กเนาะเด็กหลอกของฉันมานี่นี่นี่ ล่อมันมาเมดเดี๋ยวมันห้าวด่องนะ ทีมนั้นเมด2ตัว ทีมเราก็เมด2ตัวเหรอหวาเราก็มีนางลั่วอี้ ปิ้ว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 โอ้ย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 ไม่ทันไม่ทัน แหมจะหนีไปไหนตีเอาบัฟก่อน เลือดลด เอานั่นไงนั่นไงไงดักหน้า กะแม่นๆน่ะปังมากเลยเธอ skill เนี้ย เอามาคุณแม่จะสู้กับหนูเหรอจะสู้เหรอพลังเวทมันคนระดับชั้นกันนะจ๊ะคุณแม่ <laughs> นี่เอาโอ้โอ้ไทเกียวมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี นี่แน่ดักตบค่ะมา No so high I'm afraid of heights. มาโอ้ตายว้ายว้ายว้ายอีลิงอีลิงตุยค่ะเอา ดูอีนางนี่นี่ นางนกออกนี่คิวมันวิ่งหนีไปละอีแทงให้แทนแล้วกัน ได้ไหมไม่ทันใครเลยจ้า โอ้ยน้องโดนลาดไปเบิดเลยสู้เอามาเนี่ยมันเก่งเอามันห้าวดองนี่เอามา เอา <laughs> หวายมาอย่ามาห้าวกับเนาะ อะไรนะอย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทอง นี่ ปังโอ้ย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 ไม่ตายไม่ตายไม่ตายยิง ปัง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  ไม่ถูกเอาอีตัวนี้แทนแล้วกัน นี่แทนนี่ โอ้โหโดนยิงจรวด เอา มานี่ โอ้ยเหลือเท่าติ่งแหนกมันก็ไม่ตีให้แปะแตกนะป้อมเนี่ยอ้อยเนาะ มาค่ะ มาค่ะ จบสักที ปังปังปัง ป้าบเข้าให้ มา17เอาคุณแม่ โอ้โอ้โอ้ก็มีคนโง่อยู่อ๋อ ต้องตุยเย่แล้วล่ะต้องตุยเย่จบสักทีเถอะ ขอร้องละ มาละ หลอดมาแล้วค่ะยิง ยิงอันติปั๊บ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 จบสักทีโอ้ย victory จ้าก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวแผนที่ฮาโลวีนจะเป็นอย่างไรบ้างถูกใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ได้นะจ๊ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายจ้า